มาดูหมายเลขต่อไปดีกว่าครับผ่านมาครึ่งทางแล้วครับน้องพลอย
ใช่ค่ะ
หมายเลขต่อไปนะครับเป็นผู้เข้ารอบนะฮะท่านที่หกของเราในค่ำคืนนี้
ค่ะ
ได้แก่หมายเลข
หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ นางสาวอภิชยาอินทิแสนหรือออมแอมค่ะ
โอ้โหมีหน้ามาด้วยนะฮะมีหน้ามาครับดังมากนะฮะ
โอ้กองเชียร์มาแล้วค่ะ
ปีหน้าผมจะไม่เป็นพิธีกรแล้วนะฮะผมจะเป็นพี่เลี้ยงนางงาม
อ๋อ
นะฮะได้จับมือนางงามทุกคนเลย เชิญตรงกลางครับ นะครับนี่คือข้อดีของเยาวชนที่กินนมตั้งแต่เด็กๆนะฮะน้องๆเด็กๆเนี่ยดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เชิญเลือกซองคำถามครับ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับผม
ค่ะ คำถามคือ คุณคิดว่าจากสถานการณ์มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมา ได้สอนอะไรให้คนไทยบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ ก็ช่วยให้คนไทยทุกคนนะคะ ช่วยช่วยกันสามัคคีช่วยเหลือกันค่ะ และได้แสดงเห็นถึงความมีน้ำใจต่อกันและกันค่ะ
ขอบคุณมากครับอือหือนะฮะ
สั้นๆได้ใจความค่ะ
ขอเชิญตบมือด้วยครับสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดของเรานะฮะผู้ผ่านเข้ารอบคนที่หกในค่ำคืนนี้นะฮะสั้นๆได้ความหมายมากนะเชิญขวามือเลยครับเชิญทางนู้นเลยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับก็ ขับเคี่ยวกันมา
ผ่านไป